สวัสดีครับ ผมนินจาครับผม ตอนเด็กๆ นินจาก็เป็นเหมือนตอนนี้แหละ แค่ที่โตขึ้นกว่าเดิม บวกกับว่ามีส่วนสูงที่สูงขึ้น แต่ว่าก็ยังคงเป็นคนเดิมที่มีความฝันชัดเจนมาตั้งแต่เด็กๆว่าเราอยากเป็นอะไรล่ะ จุดเริ่มต้นการเป็นไอดอลของผมมันเริ่มจากตอนที่ผมได้เข้าร่วมโครงการ To Be Number One ครับ แล้วก็ตอนนั้นได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่ 2 ระดับประเทศทำให้ความฝันของผมชัดเจนขึ้น เพราะว่าเราได้เรียนรู้การเป็นไอดอลที่ดี พ่อกับแม่ผมเสีย แล้วก็เว้ยตอนนั้นผมยังอายุน้อยอยู่เลย ผมเพิ่งแบบว่า 17 18 เอง มันเป็นช่วงที่ผมใช้คำว่าเสาค้ำใจผมหักแล้วกัน สิ่งหนึ่งที่ได้เรียนรู้จากเหตุการณ์ในครั้งนั้นคือ ทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เวลาจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นครับสำหรับผมไอดอลคือบุคคลที่ไม่ได้ร้องและเต้นเก่งแค่อย่างเดียว แต่ต้องเป็นคนที่ดีและเป็นตัวอย่างให้กับทุกๆคนได้ด้วยทำให้ความฝันของทุกคนเติบโตไปในทิศทางที่ถูกต้อง ส่วนสิ่งที่ผมมั่นใจใน SuperThai ว่าโดดเด่นคือเราทุกคนมีความฝันเดียวกันนะครับ เรามี passion เดียวกัน เรารักกันมากและเราจะกอดกันไว้อย่างดีครับ